ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID SHMQ0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ เกจิอาจารย์ชื่อดัง วันนี้ผมจะนำเสนอเกจิอาจารย์ท่านใดนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ หลวงพ่อจร วัดดอนรวบ จังหวัดชุมพร วัดดอนรวบ ตำบลท่าชนะ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี หลวงพ่อจร วัดดอนรวบ จังหวัดชุมพร หรือชื่อนายจรเทพทอง ภูมิสำเนาเดิม เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคม พ.ศ. 2392 ตรงกับวันศุกร์เดือน 6 ปีละกา ที่บ้านท่าจ่าย อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นบุตรของนายปอดและนางคง เทพทอง มีพี่น้องร่วมบิดามารดา3คนคือ 1. นางศรี 2. หลวงปู่จร 3. นายขิน ในวัยหนุ่มท่านเป็นคนที่มีรูปร่างพละกำลังแข็งแรง ภูมิฐานผิวเนื้อดำแดง ขลึมสูงประมาณ 170 เซนติเมตร รูปร่างสันทัด ไม่อ้วนและไม่ผอม สูงโปร่งใบหน้ารูปไข่มีเครา จบการศึกษาวิชาสามัญ จบประโยคประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดดอนชาย ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลท่าชนะ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝ่ายปริยัติธรรมสอบได้นักธรรมเอกจากวัดดอนชายตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลท่าชนะ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุได้ 18 ปี เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2410 ณ วัดดอนชาย เมื่ออยู่ครบ 21 ปีบริบูรณ์ ก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เมื่อปีพ.ศ. 2413 ณ วัดดอนชาย ตำบลท่าชนะ อำเภอท่าชนะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมี พระครูอาจารย์เทศเป็นพระอุปัชฌาย์ พระสมุปันธิโค เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการเทพยั่ว เป็นพระอนุสาวนาจารย์ โดยได้รับฉายาว่า สิริจันโท โดยท่านได้ศึกษาเล่าเรียน คันธธุระ วิปัสสนาธุระและปฏิบัติพระธรรมวินัยจนแตกฉาน โดยเฉพาะการท่องบทสวดมนต์ทั้งพระสูตรพระวินัย พระอภิธรรมท่านสามารถจดจำได้อย่างแม่นยำ ชำนาญการสวดแสดงได้อย่างชัดเจน ถูกต้องตามอักขระพิธี แม้บทสวดมนต์ที่ไม่ค่อยได้ใช้ในศาสนาพิธีต่างๆ ท่านก็สามารถสวดได้ โดยที่พระองค์อื่นๆ ต้องนั่งประนมมือเงียบๆก็มี ตลอดชีวิตสมณเพศของท่าน จะออกธุดงค์เป็นนิจ เนื่องจากท่านเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่ มั่นคง เมื่อตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้ว ก็จะเดินหน้าทำโดยไม่ย่อท้ออย่างเด็ดขาด โดยท่านจะออกธุดงค์ครั้งละนานๆ ซึ่งท่านได้ธุดงค์มาแล้วทั่วประเทศ ซึ่งการออกธุดงค์ของพระเกจิเมื่อก่อนนั้น ถ้าไม่แน่จริง ไม่มีทางเข้าไปอาศัยในป่าได้เป็นเดือนๆ หลังจากที่ท่าน ได้เดินธุดงค์มาเป็นเวลานาน จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านได้เดินผ่านมายังที่รกร้างเงียบ หลวงปู่จรได้ครองชีวิตสมณเพศเป็นเวลาถึง 60 พรรษา ตลอดเวลาที่หลวงปู่มีชีวิตอยู่ ท่านไม่ได้สร้างวัตถุมงคลใดๆเลย เนื่องจากท่านเน้นสอนให้เป็นคนดี และปฏิบัติดีเป็นหลัก จะมีก็แต่เครื่องรางของขลังแจกชาวบ้านบ้าง ส่วนวัตถุมงคลต่างๆนั้นล้วนแล้วแต่สร้างหลังจากที่ท่านมรณภาพแล้วทั้งนั้น โดยลูกศิษย์ของท่าน แต่ก็ยังดีที่ได้พระเกจิดังๆในสมัยนั้น เข้าร่วมปลุกเสกหลายท่าน เช่น หลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อน และหลวงพ่อบ่าววัดเชิงกระ นอกจากนี้ท่านยังคงเป็นผู้ทรงคุณธรรม จริยธรรมที่มากด้วยเมตตาธรรม กรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นกันเอง กับทุกบุคคล ทุกเพศทุกวัย ทุกระดับชั้น แม้แต่เด็กเล็กๆ ท่านจึงเป็นบูชนียบุคคลที่น่าเคารพยิ่ง แม้บางครั้งจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นจากบุคคลธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม มากระทบกระเทือน เร้าอารมณ์จิตใจยั่วยวนให้เกิดตัณหา แต่ท่านก็ต่อสู้ด้วยขันติและสันติธรรม อุเบกขา การวางเฉย และพูดแต่คำว่า ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ